สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์แถว เพชรเกษมนะคะ น้ำขาหมูนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ มีข้าวแกงให้ด้วยนะคะบุฟเฟ่ร้านนี้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ขาหมูแล้วก็มีข้าวแกง ตักได้ไม่อั้นนะคะ พอแล้วค่ะ เอาข้าวมาเยอะกินไม่หมดค่ะ ของเราสั่งรวมนะคะ เอานิดเดียวพอนะคะ คือเราจะเอา แบบไหนแล้วก็แจ้งแม่ค้านะคะว่าเราไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยสั่งได้หมดนะคะ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะคะ มีบุฟเฟ่ขนมจีนข้าวแกงเขียวหวานข้าวแกงแล้วก็ข้าวขาหมูนะคะ ในราคา 79 บาทนะคะ น้องเปิดปิดกี่โมงอะคะ
เปิดปิดประมาณ ขาหมูได้ประมาณ7 โมงค่ะ
ขาหมู7 โมง
แต่ถ้าครบหมดข้าวแกงขนมจีนประมาณ8-9 โมง
ประมาณ8:30 9โมงเนาะ
ใช่
ที่จะมีขนมจีนแล้วก็ข้าวแกงด้วยนะคะ
ข้าวแกงด้วย ครบหมดทุกอย่าง
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะเดือนหนึ่งจะหยุด สัปดาห์ที่1วันอังคารแล้วก็สัปดาห์ที่3วันอังคาร
ค่ะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ